ค่ะก็อยู่กับช่องเกตกา Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากัน อันนี้นะคะ คือลิปทาปากทาแก้มได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาให้นะคะ ให้ดูนะคะ นี่เราทาไปแล้วอืมน่ารักอะไรเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราขอ
อุ้ยบ้านใหญ่จริงอ่ะเป็นบ้านเดี่ยว
โอ้ดูสิว้าว แล้วก็ทาลงไปเลย เอ๊ะ นี่แบบนี้นะ จากแก้ม แล้วก็ตรงจมูก ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ใช่เลือด เราไม่ได้ทา นี่นะคะ แปลวแววไหม เดี๋ยวเราทาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เติมปากนะคะ เติมปากด้วยลิปนี้เลยค่ะลิปสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้นะคะ โอ้ย สวยนิดมองอ่อนหนอ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายคนอื่นกันนะคะ ไปติดตามรอดูกันเลยนะคะ ปิ้ว นี่นะคะก็ถึงแล้ว อันนี้ใครคะ อันนี้ อันนี้ใครคะแนะนำเลยค่ะ นะ
พี่เก๋ค่ะ
พี่เกค่ะ จะมาถ่ายละครด้วยนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้จะหาทองค่ะ
มาถ่ายละครนะคะ
ไม่ได้
ถ่ายละครค่ะ พี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะ มาเดินแบบนะคะ พี่ยังไม่ได้แต่งหน้า เดี๋ยวเราต้อง เราก็ต้องมาเดินแบบนะจ๊ะมา โอ้ยเอิ่มคุณทุกคนคะแป๊บนึงนะคะโอ้ยทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งว้าวทุกคน ทุกคนขอโทษนะตอนเมื่อกี้นะ ตอนเมื่อกี้ไม่ได้ดูขอโทษนะทุกคน ตอนเมื่อกี้กล้องตกเด็กมาหยิบ นี่ก็ปุดปุดอย่างนี้หน่อย เขาก็จะให้ทา
เออนี้จะซื้อบ้านหลังเดียวอันนี้ดีกว่า
มันก็จะเป็นแบบนี้หน่อยน้องเคลือบเคลือบ มันเหมือนเคลือบเคลือบอะไรสักอย่างเลย
มีหนึ่งเพลงไปด้วย
มันเหมือนเคลือบเคลือบอะไรสักอย่าง เรารับบทเป็นเมมีนะคะ เราจะมาเดินแบบนะเราจะมาซ้อมเต้น เราจะมาซ้อมเต้น คือไม่เข้าใจเลย วันนี้นะคะเราจะไปเดินแบบกันเราแต่งหน้าพร้อมแล้วมาเดี๋ยวเรา เน่กระเป๋าของเรา ทำไมทุกคนไม่เห็นเราเลย ทุกคนเห็นน้องหน่อยสิ อ่าค่ะ อันนี้แล้วก็มีเจลนะคะ เจลแล้วก็มีอันนี้นะคะเอาของเล่นไป มีตั้งหลายอย่างเลยเราจะเอาลิปสองลิปอันนี้ไปนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ อืม ก็เตือนนะคือ ว้าทุกคนอย่าพึ่งทุกคน เราจะเอาครีมไปด้วยนะคะ เอาหวีไปด้วยไหมไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปเอาลิปอันนี้ไม่ต้องเอาอันนี้ไปนะคะ ส่วนอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ต้องเอาไปนะคะ เอาไปแค่สัก แค่นี้นะคะ ถึงแล้วว้าว
ไปในห้องเรียนแล้วนะเจ๊ก็จะเรียนออนไลน์